ครับตลาดซื้อกับข้าวให้เด็กๆดูหมูนู่นดูหมูหมูหมู <laughs> อยากออกครับ สวัสดีครับพบกับช่องป้านางนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับอรุณสวัสดิ์นะครับตอนเช้า FC ทุก ท่านนะครับทุกคน ดีลุงเดียปล่อยดีๆนะครับ <coughs> ไปให้ไปแล้วครับเดี๋ยวเดินตามนิดนึงครับ ป้านางต้ม อกไก่แล้วก็โครงไก่นะครับผมเนาะ ให้เด็กๆครับ วิ่งไปไหนกันแล้ว ดีๆก็ออกมาวิ่งมาได้มั้งนะครับตะกี้ก่อนจะออกมาก็นอนอยู่พักเพราะว่าลูกขาลูกติดนมกินนมอยู่ครับ เสี่ยโด้พาวิ่งไปไกลครับ นู่นเลยโกงมาที่หมู่วัน อึนะครับผมชี้ ดีดี มาแล้ว ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งไม่ต้องเล่น ไป นี่เด็กดื้อกับ เนี่ยต้องให้หลากแบบนี้เพราะว่าเริ่มทำตาจะไหลรถกับผม ลุงเดียก็เลยเนี่ยปล่อยให้อยู่แบบนี้ครับ ไปดีๆไปดูลูกไปเร็วไปฉี่ให้เสร็จไป ไหนลูกออกมาเร็วมามามาดีๆไปดูลูกมาเร็วมามามาเร็ว เร็วเร็วนุ่นโดไปหาลูกเร็วมาเร็วมา เร็วเร็วเร็วโดไปเล่นกับลูกเร็ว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  <laughs> เป็นห่วงรู้ความครับไปเร็วไปไป บุญรอด ลูกไปไป มาเร็วดีๆมามามาเร็วมามา นี่นี่มาเร็วมา เออไปเราไปดูลูกไป เสร็จแล้วไป มานี่มามามา มาเร็วมามา มาเร็วมามา เร็วโดไปหาลูกเร็วเร็วเร็ว <laughs> พอบอกว่าโดไปหาลูกแล้ววิ่งกลับทันที มาเร็วมามามา เออไป นี่ พาไปฉี่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสี่ยโด้พาไปเสียไกล พอดีลุงเดียมัวแต่เลือกกับข้าวอยู่นะครับ กับป้านางนะ EP นี้ลุงเดียเป็นคนใต้ให้ป้านางนะครับผมเนาะ ให้ป้านางเขา ต้มไก่ให้เด็กๆครับ เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำให้ดีๆแป๊บครับ เพราะถ้าว่าแมงลงแล้วเขาจะไม่กิน เออไปนะเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำให้เนาะ เปลี่ยนน้ำใหม่ให้นะเดี๋ยวข้าวก็กินนะ นี่ ท้องฟ้าเปิดแล้วนะครับผมฝนไม่ตกครับอุตุ ไม่แน่นอนไม่แม่นครับอุตุเมื่อคืน ทำให้เรานอนไม่ค่อยหลับครับ เป็นห่วงเด็กๆป้านางหรือปรำชวนลุงเดียไปเราก่อนนอน เราไปหาอะไรกันลูกดีๆกับดีๆเมื่อ ให้ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ลุงเดียว่าเออให้ฝนมันตับตาจะตกตา ถ้าฝนตกเรารู้นะครับว่ามันฝนมันมาทางไหนแบบไหนนะครับ เพราะถ้าเรากัน แบบนี้เรากันไม่ถูกครับผม ป้านางชวนตั้งแต่ก่อนนอนเมื่อคืน แต่ไม่แมนครับปุตุ เอาเร็วดีๆกินน้ำเร็วอะ กินน้ำ ฮะไม่เอานะ เอาลุกขึ้นมากินน้ำก่อนไหม เดี๋ยวนอนให้นมลูกนะ เดี๋ยวใส่ไส้ครับผมให้เด็ดออกดีๆนะครับ กวาดกรงทำความสะอาดกรงดี แต่นี่กรงก็สะอาดนะครับเพราะว่าลุงเดียกวาดตอนเย็นได้กวาดไว้เรียบร้อยแล้วนะ มีแต่ผ้านี่แหละครับปูไว้ให้แต่เด็กๆตู้กันไปตู้กันมา เรียบร้อยสาวน้อยดีๆ อยากวิ่งเล่นนะครับแต่เจะดูพาไปนะครับบุญรอดด้วย การลุงเดียปล่อยไปพักหนึ่งนะครับ ทำท่าจะไม่กลับพอลุงเดียววันนั้น เจโดไปห้าลูกแล้ว วิ่ง <laughs> ที่ทำความสะอาดลูกทุกตัวครับ ที่จะดื้อด้วย แต่ว่ามันยังมีอย่างที่เส้นรกไร้ค่าอยู่นะครับดีๆทำความสะอาดหมดเลย ลุงเดียเห็นทำทีละตัวทีละตัว เหนื่อยครับดีๆ เก่งนั่นนั่นนั่นเลี้ยงลูกเก่งดีๆ สมบูรณ์นะครับดูนะเต้านม นะก็เลียหมดนะครับ คือลูกข้ากินนมกับน้ำก็ยิ้วลุงเดียเลยเอาขึ้นไปป้อนครับ ทีนี้กินไปกินไปเหลือตกลงด้านล่างลุกขึ้นมาลุงเดียเช็ดดูเลยครับ <laughs> ดีๆ แม่นก็ไม่นอนครับสงสารลูกน้ำเลยพอเช็ดแห้งดูครับกลับเข้าไปนอนกับลูกเหมือนเดิม โอเคครับผม ไอ้ดีๆจัดการ ลูกก่อนครับ นี่ไอ้ดีๆจัดการลูกทำความ เด็กๆนะครับเช้าๆเดี๋ยวสายๆทางนี้เอาข้าวได้กินนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับฝากติดตามช่องป้านางด้วยนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง ลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง แล้วก็ เฟซด้วยครับผมชื่อเดียวกันนะครับก้องป้านางเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม